เนี่ย
We make the strings louder.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motoplaza วันนี้ก็พบกับผมนะครับ ก็อยู่ในช่อง Motoplaza นะครับ วันนี้เนี่ยมีรถมาให้ลองอีกแล้ว เข้าสู่ช่วงทดลองขับ <laughs> แม่หลายคนที่หลายคนที่คอมเมนต์มานะครับว่าทำไมพี่ขับรถคนอื่นบ่อยจังเอาง่ายๆพี่พูดหน่อยว่าทำไมถึงให้ผมขับ ก็เขาให้ขับอ่ะ <laughs> เอาพี่มีแนะนำอะไรให้ผมก่อนที่จะขับไปเนี่ย มีแนะนำอะไรผมก่อนไหมที่จะขับเพราะผมไม่เคยขับ panigale มาก่อน
คลัตช์มันแข็ง
คลัตช์มันแข็ง
มันมี quick shift up อย่างเดียว
quick shift up
แล้วก็
torque หนัก
torque มันค่อนข้างหนัก แล้วผมปิด traction อยู่
ปิด traction อีกแล้ว
เออ ลองดู ลองดู ไม่ได้ขนาดนั้น
โอเคครับ ชมคลิปนี้อยู่ก็ลืมกด Subscribe กระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในค่าซ่อมในครั้งนี้ด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่านะ แล้วก็จะมาบอก feeling การขับ
ถามจริง
ไป หน้าปัดนะครับ หน้าสีฟ้าๆขาวๆนิดนึงนะ สตาร์ทไงวะ สตาร์ทเนี่ย อ๋อ ไอ้บ้าเอ้ย สตาร์ทได้เป็น <laughs> โอเคไป เดี๋ยวเราออกตัว เดี๋ยวเราขับตัว899ก่อนดีกว่าอาจารย์นะครับ ผมต้อง ใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนะครับ โอ้โห ที่พักเท้าก็สูงเลย โอ้โห คลัตช์แข็งมาก ผมต้องเสียวดับแน่เลย ไป มี quick shift up นะครับ โอ้โห โคตรหมอบเลย โอ้โห ผมไม่รู้ว่ามุมกล้องตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ แต่คือมันหมอบมาก โห แม่งหมอบจัดอะ <laughs> โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราลองตรงนี้แล้วกันนะ ชวบ โอ้โห คือถามว่า torque มันมาไวไหมมันมาไวอยู่แล้ว เพราะว่ามันอย่างที่บอกแล้วว่ามันเป็น2สูบแต่แบบ899อ่ะทุกคน แล้วแบบอ่ะความร้อนเริ่มมาแล้ว รู้สึกแล้วว่าความร้อนเริ่มมานะครับ แต่เวลาเลี้ยวเวลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบผมก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ แต่เสียงท่อแม่ง โอเคครับทุกคน เมื่อกี้นะครับ ผมลืมเปิดเลน super wide นะครับ <laughs> ก็อาจจะขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมลืมเปิดโหมด super wide นะ โอเค แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ไปละ ไปต่อ คือเอาง่ายๆอ่ะ แต่เวลาโค้งนี่มันไม่เหมือนกับ ZX6 นะ มันจะเลี้ยวกันคนละแบบเลย มันจะหนักๆหนักๆแฮนด์หน่อย เพราะว่าอาจจะเป็นที่ยางไซส์200ด้วยมั้ง โอ้ แล้วความหล่อไม่ต้องพูดถึงครับ แม่งหล่อมากอะ เสียงของเขาเนี่ย ผมเพิ่งเคยขับ Panigale เหมือนกันนะ เสียงที่เราได้ยินจากข้างนอกกับตอนเราขับเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ คือมันจะได้ยินเสียงคลัตช์ได้ยินเสียงเครื่องแบบชัดอ่ะ ผมว่ามันมีเอกลักษณ์มันมีแบบ มันมีเสน่ห์ในตัวของมันไปอีกแบบหนึ่งอะผมว่า โหแล้ว traction เขาปิดด้วยอะ สิ่งที่ชอบก็คือแบบ อีกอย่างหนึ่งก็คือแล้วหลายคนอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ว่าสายสปอร์ตแบบผมแน่ใจว่าสายสปอร์ตอาจจะชอบนะครับ ก็คือแบบ แฮนด์มันหมอบมากนะ แล้วก็ไอ้พักเท้ามันค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะ แต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วย อาการปวดหลังปวดแขน บ้างนะครับแต่ว่าเพื่อความหล่อเราทนได้นะ ก็ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวลองขับไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ผมอาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะ ขอซึมซับก่อนว่า มันเป็นยังไงนะ แม่งดิบอะไม่รู้ดิ คือแบบ ทั้งเรื่องแบบ โช้คช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ย แบบมันคือ สุดอะ เบาะก็ไม่นิ่มเลยนะ เบาะคือแข็งมาก อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่ามันแบบเป็นรถที่แบบสมรรถนะค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ไม่รู้ดิผมว่ามันลงตัว ใครว่าเสียงสองสูบไม่เพราะ ให้ลองมาขับดูนะ ผมว่ามันมีเอกลักษณ์ไปอีกแบบหนึ่ง โอ้โห พื้นยางอย่างนี้สลิปแน่นอน คือเปิดแล้วสลิปตลอดเลยอ่ะ เนี่ยแล้วเวลาเราผ่อนนะเวลา engine brake ก็สลิปเหมือนกันนะ เนี่ย เหมือนที่พี่เขาบอกเข้าใจเลยว่า มันยกยากเหมือนกันนะประเด็น โหยร้อนแล้วอ่ะ โหแล้วคลัตช์แข็งมากทุกคน ปวดมือเลยอ่ะ ไป ผมลองเปิดดูนะตอนนี้ปิด traction อยู่ผมก็ไม่กล้าจะเปิดแรงเท่าไหร่ เนี่ยมันล้อฟรีเลยอ่ะ โอ้โห แม่เจ้า ร้อนมาก โอ้โห <laughs> ไปจอดคืนเจ้าของเขาดีกว่านะ ไปคืน เกินไป
อ้าวก๊อฟ ไปไหนมาเนี่ยก๊อฟลายสักพี่หายไปไหนเนี่ย
เอากุญแจครับไม่คืนกุญแจนะ โคตรแรงเลยอ่ะ
คนแรงเลยอะ ถือว่าเอา
แล้วเขาปิด traction ให้ผมด้วยนะ
ใครขับมันก็เท่หมดอะ
โหขาไหม้ โคตรร้อนเลย ไม่ไหวอ่ะ โอ้ขอบคุณครับ นี่เจ้าของพี่โคตรร้อนเลยอ่ะ แล้วปิด traction ให้ผมแบบ แม่งโคตรลื่นเลย
ในโค้งดื้อป่ะ
ดื้อแล้วแบบ
ใช่ไหมรถมันดื้อโค้ง
ใช่แล้วเวลาเราผ่อนเกียร์บางทีมันก็
สะบัด
ใช่มันสะบัด
แฮดออกเออโทษทีอันนี้ลืมบอก
<laughs> นี่เลยไม่กล้าบิดแรง โหโคตรแรงอะ
เทียบกับ L หน่อยเทียบกับ L
L อ่ะมันบิดแล้วมันปัดไปเลยแต่เนี่ยมันเหมือนค่อยๆมาแล้วมันก็สะบัดไปเลย
มันยังเอาได้อยู่
ยัง ไม่รู้อ่ะพี่มันก็คล้ายๆกันอยู่นะแล้วคลัตช์อ่ะโอ้โห มือแตกแล้วคลัตช์ผมแม่งนิ่มเอาพี่มาขับคลัตช์ผมรู้สึกไง เหมือนไม่มีคลัตช์อ่ะ เหมือนไม่มีคลัตช์อ่ะ
ปล่อยครั้งแรกดับเลยอะ
<laughs> ไปวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกอย่าลืมกด subscribe สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เมื่อกี้ไปปรับจอดปรับมุมกล้องตั้งนานแม่งมองไม่เห็นไมค์แม่งสูงเกิน มันหมอบอ่ะ